โอเค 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค สวัสดีครับ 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 อ่า วันนี้จะมาเช็คเจ้าตัว Trezor Nano X S กันนะครับ ซึ่งผมไปเห็นมาตัวนี้นะครับ แล้วก็ซื้อมาพอดี แล้วก็ตรวจสอบดูว่า อยากจะตรวจสอบ มีความอยากจะตรวจสอบนะว่าเจ้าตัว Ledger Nano S ที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นของแท้หรือของปลอมนะครับ ก็เลยจัดการดูซะเลยนะครับ <laughs> เอาละนะ ก็มาดูกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือตรงเนี้ย ตรงไมไมโครชิปเนี่ย มันจะต้องมีรหัสตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แล้วก็ทรงมีทั้งหมดตามที่มีอยู่ในลิงก์นะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง description นะครับ บอร์ดของผมจะไปตรงกับบอร์ดตัวสุดท้ายนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวนี้ น่าจะเป็นตัวรุ่นล่าสุดหรอก ที่เขาออกมานะครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นใช้พวก Python มั้งนะ ใช้พวก Python นะ install เพียบไพเนี่ยนะ Python ในการอะไรก็ตามแต่นะ something ผมก็ยังไม่ได้เขียนภาษา Python ชำนาญการมากเท่าไหร่นะ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ มันก็จะมีรูปแบบนะ ลิงก์ของมัน คราวนี้เอาละ เราก็มาดู มาดูกันว่าวิธีการแกะแล้วก็ไม่ไม่ใช่เรียกว่าวิธีการแกะดีกว่า เรียกว่าประสบการณ์ที่เจอมาแล้วก็มาบอกให้ฟังนะครับ เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จะได้แกะเพื่อตรวจสอบได้ถูกต้องนะครับในเบื้องต้นก่อนที่จะไปแกะกันนะ ผมบอกก่อนว่าหลังจากที่ผมใช้เจ้าตัว Ledger แล้ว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 ได้ไปรู้ว่าเจ้า Trezor เนี่ย มันจะมีเอ่อเรียกว่าการการเปิดการเปิดรหัสได้ได้ดีกว่า แต่ดีกว่าในที่นี้ก็ไม่ได้ดีกว่าแบบชัดเจนนะ ดีกว่าในที่นี้คือถ้าคนไม่รู้เนี่ยนะครับตัว Ledger เนี่ยเขาจะต้องเปิดมาปุ๊บก็เรียกใช้งานเลยใช่ไหมแบบอ่ะตุ๊บตับตุ๊บตับเลยใช่ไหมครับ เจนรหัส สิบสอง รหัสขึ้นมาเลยนะครับ ก่อนที่จะไปอัปเดตเฟิร์มแวร์ แต่เจ้าตัว Trezor เนี่ย ผมคิดว่าดีกว่าในครั้งแรกนะครับ ตัว Trezor เนี่ยก่อนจะ ก่อนจะเปิดก่อนจะคีย์รหัสออกมา สิบสอง สิบสอง ตัว ยี่สิบสี่ ตัวเนี่ย ไม่รู้ว่า สิบสอง ตัวหรือ ยี่สิบสี่ ตัวนะ เขาจะต้องอัปเกรดเฟิร์มแวร์ก่อน อย่างน้อยๆก็จะมีซอฟต์แวร์ในการตรวจสอบนะครับ จะทำให้ได้รู้ว่า อ๋อ เจ้าตัว Trezor เนี่ยเป็นของแท้นะ อันนี้ก็ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีการเชื่อถือในส่วนของผู้ขายด้วยเนาะ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ และก็ตัวนี้นะครับเป็นตัว Ledger เนี่ย มันจะให้ gen รหัสก่อน แล้วก็ ค่อยไปอัปเดตเฟิร์มแวร์ แล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบเจ้าตัว Ledger ได้ว่าแท้หรือปลอม แต่คราวนี้เนี่ย ตัว Ledger เองถ้าคนรู้นะครับ เขาก็จะ gen ไปก่อนรหัสแรก แล้วก็ ไป restore อ่าเป็น gen ไปก่อนรหัสแรกนะ รหัสรหัส สิบสอง หลักครั้งแรกไปก่อน แล้วก็ สิบสอง หลักครั้งแรกเสร็จปุ๊บ แล้วก็ไปอัปเดตเฟิร์มแวร์ หลังจากนั้นก็ทำการสร้างรหัส สิบสอง หลักขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็เป็นหลักการที่ง่ายๆนะครับ ไม่ ไม่ยากอะไร เพียงแค่นี้เราก็จะสามารถรู้ได้แล้วว่าเจ้าตัว Ledger ที่เราได้มาเนี่ยน่าจะของแท้แหละนะครับ แต่ขั้นตอนตรงนั้นน่ะก็ไม่ได้ ไม่ได้เป็นประเด็นเท่าไหร่นะครับ ถ้ามุดรู้นะครับ สร้างขึ้นมาก่อนรอบหนึ่ง สร้างรหัส ตัว สิบสอง หลัก สร้างรหัส ยี่สิบสี่ หลักขึ้นมาก่อนรอบหนึ่ง แล้วก็ค่อย ค่อยไป รีค่อยไปอัปเดตเฟิร์มแวร์ แล้วก็ทำการสร้างรหัส ยี่สิบสี่ ตัวขึ้นมาใหม่อีกนะครับ มันจะมีวิธีการบอกอยู่ หรือจิ้ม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 ดูก็ได้นะครับ เข้าไปที่ setting เข้าไปที่ทำอะไรง่ายๆนะครับ แต่ตรงเนี้ย ตัวนี้นะครับ มันเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว มันจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจบไปเรียบร้อยเพราะอะไร ไม่ได้เสียดายอะไรนะครับ เป็นเป็นความรู้แล้วก็มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ มันจบไปคือมันพังไปเรียบร้อยนะครับ ผมแกะตรวจเช็คว่าเออ มันเป็นของแท้ไหมอยากรู้นะฮะ อยากรู้ว่าเป็นของแท้ไหมก็จัดการเลย นะครับ ผมนี่ ไม่ได้ครับ อ่ะ เรามาใกล้ๆกันก่อนนะครับ นี่ ตัว Ledger มันใกล้ไปไหมผมใกล้ไปหน่อย เดี๋ยว จะนี่นะซาเปล่า อ่ะโอเค คราวนี้เราจะแกะตัว Ledger นะ อันนี้แกะง่ายๆนะครับ แกะไม่ยากก็งัดมันออกมาปุ๊บก็ ออกมาเลย คราวนี้ วิธีการแกะนะ ตัวนี้ผมจะแกะ มันจะมีขอบ มันจะมีขอบอยู่นะฮะ มันจะมีพวกขอบมันอยู่นะครับ พวกขอบขอบอ่า พวกนี้แหละ เราก็สามารถที่จะแงะมันออกมาได้โดยวิธีการใช้ปากแบน ครับ ปากแบนแงะ ถ้าใครมือซนนะ แต่ถ้าใครที่ ไม่ซน ใครที่ไม่อยากซนนะ ก็ไม่ต้องแกะนะ มัน มันเป็นอะไรที่ พังนะฮะ <laughs> อ่า นี่ เราก็งัดมันออกมาก่อนนะครับ เรา เราจะใช้วิธีการแทงเข้าไปนะ แทงเข้าไปเสร็จแล้วก็งัดอย่างนี้นะ แทง แทงงี้ปุ๊บเราก็ค่อยๆงัดขึ้นมาปุ๊บ พองัดขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ปึ๊บเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเข้าได้แล้วครับเสร็จแล้วปุ๊บ คุณอย่างงัดทางด้านนี้นะคุณอย่างงัดทางด้านนี้ให้งัดไปทางด้านนี้ก่อน นะครับ งัดทางด้านนี้ค่อนข้างผมคิดว่ามันแข็งแล้วก็มันจะไปมีสิทธิ์ไปโดนปุ่ม นะครับ ตรงนี้งัดทางนี้ไม่ได้นะต้องงัดทางนี้ นะงัดทางนี้นะ <laughs> อ่าคุณก็ค่อยๆสไลด์ไปนะครับค่อยๆงัดเหมือนเดิมนะ โอ้ย อ่า นะครับ งัด อ่าพองัดพองัดปุ๊บมันจะเดี๋ยวตรงเนี้ยมันจะดีดขึ้นมาเองตรงปลายด้านเนี้ยเดี๋ยวมันจะดีดขึ้นมาเองนะครับพอดีดขึ้นมาปุ๊บคุณก็ค่อยๆงัดขึ้นมา ทุกอ่างัดไม่ได้นะ คุณก็ค่อยๆที่จะงัดต่อ นะครับงัดต่อนะ สำหรับใครที่อยากจะอ่าพองัดเสร็จปุ๊บหลุดแล้วนะครับ ก็เปิดออกมานี่อันนี้คือภายในของ Ledger Nano เห็นแล้วก็ตลก ครับ Ledger Nano ผมตัวนี้ แต่จะสังเกตได้ว่าสายแพรมันหายไป <laughs> สายแพรของผมนั้น หลุดครับ หลุดมา หลุดมาอยู่ในนี้นั่นเองเก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดีนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับผมได้เจนมันไปเรียบร้อยแล้วแต่ผมก็ ไม่เอาไว้ stake นะอ้อ อีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ซื้อ X นะตัว X นะ เพราะอะไรเพราะผมจะเอามาแค่ stake ตัว เอ ดี เอ เท่านั้นนะครับและผมไม่จำเป็นจะต้องเก็บอะไรเยอะเพราะว่าผมจะใช้ตัว Tez อ่า Ellipal ของผมที่ผมมีอยู่เนี่ยในการเก็บอยู่แล้วนะครับในการเก็บ ในการเก็บตัว ของผมทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ ผมจึงใช้แค่ตัว S หรือตัว Trezor วัน ที่ราคาประมาณ สองพัน เท่านั้นก็พอแล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องไปซื้อ X ไปซื้อตัวที่มัน ห้าพัน กว่า หกพัน กว่านั่นไม่ไม่จำเป็นต้องซื้อนะ ผมซื้อแค่นี้พอแล้วนะครับ เก็บเพียงแค่ตัวเดียวเหรียญเดียวเพื่อที่จะไป stake บน เอ ดี เอ นะครับแต่ถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะเก็บเหรียญหลายๆอันก็ ก็ แล้วแต่ความจำเป็นไปนะครับแต่ส่วนของผมนั้นความจำเป็นของที่ผมซื้อมารุ่นแค่นี้ทำไมถามว่าทำไมต้องไปซื้อรุ่นนู้นรุ่นนี้ ทำไมไม่ไปซื้อรุ่นนู้นรุ่นนี้ผมเนี่ยแหละความจำเป็นผมมีแค่นี้ผม ซื้อมาเพื่อเก็บเหรียญ เอ ดี เอ ไป stake เท่านั้นเองพอแล้วนะครับนะผมเลยก็ซื้อมาแค่นี้พอแล้วนะครับไม่ต้องซื้อแพงอะไรมากมายนะนี่ Trezor เดี๋ยวเดี๋ยวส่วน stake เนี่ยเดี๋ยวผมจะ stake ในตัว Trezor แต่ส่วนตัว Nano เนี่ยก็ข้ามไปครับอ่าพอแกะออกมาแล้วปุ๊บนะครับ ระวัง ระวังมากๆนะครับ ทางที่ดีอ้าวหายไปแล้ว เปลือกผม ทางที่ดีที่อ้าวหายนะช่างมันมันหายไปแล้วอ๋ออยู่นี่นี่ <laughs> นี่นะครับ ทางที่ดีที่สุดคุณเปิดมาแค่นี้นะครับ คุณเปิดมาแค่นี้แล้วก็ไปดูรหัส ไปดูรหัสที่หน้าเว็บ ของตัว Ledger นะครับ แล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือส่อง นะ นี่ ผมจะเปิด <laughs> เห็นแล้วเห็นแล้วก็ตลกตลก นี่นะครับ ตัวนี้นะ นี่ ตัวนี้พอนะครับ ตัวนี้พอไม่ต้องทำอะไรมันทั้งสิ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าผมพลาดอะไรนะทำไมมันถึงหักไปขนาดนี้ <laughs> ตลกตัวเอง อ่ะกลับมานะครับ คราวนี้เราก็ใช้มือถือนะ คือมันเล็กมากนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ อ่า มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย มันจะอยู่รหัสที่บอกตรงไฟล์มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ อ่า แล้วก็ รูปมันก็คล้ายๆกับตัวที่เจ็ดนะ ที่ผมจิ้มให้ดูเมื่อกี้นี้นะ เราก็ใช้วิธีการใช้กล้องมือถือนี่แหละนะ เนี่ย ซูมเข้าไปนะ เนี่ย ดูแบบนี้ดีที่สุดนะ แบบนี้นะ เนี่ยมันก็จะเห็นว่ารหัสมันใช่รหัส เดียวหรือเปล่า เพราะว่าถ้าดูด้วยตาเปล่าดูไม่เห็นจริงๆนะครับ เนี่ยมันก็จะมีบอก นะ อ่ะ ประมาณนี้นะ นี่วิธีการดูเสร็จแล้วปุ๊บ คุณก็ปิดมันไปซะ อย่าซนต่อนะครับ อย่าซนต่อ ผมไปซนต่อเข้านะครับ วิธีการปิดนะครับ วิธีการปิดนะ ก็ปิดลงไป ปุ๊บ แล้วก็กดลงไปปุ๊บ ก็จะเสร็จนะครับ แต่คราวนี้ ผมพลาดตรงที่ว่า ผมเป็นคนมือสั่น ถ้าถ้าเห็นสังเกตจริงๆเนี่ย จะเห็นว่าผมจะสั่นตลอดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้ผิดแปลกอะไร ผมก็ยอมรับในร่างสภาพร่างกายตัวเองนะ คือถือแล้วสั่นแล้วมันก็เบี้ยวนะครับ มันก็เบี้ยว ตัวนี้มันก็เบี้ยวเกยขึ้นมา พอเกยขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณต้องเริ่มเหงื่อแตกแล้วแหละนะครับ เพราะว่ามัน มันมีสายแพรที่เชื่อมกับตัวหน้าจอ ตัวนี้นะครับ สายแพรตัวนี้ เชื่อมกัน เสร็จแล้วปุ๊บ พอเชื่อมเสร็จนั่นเนี้ยให้เชื่อมเสร็จใช่ไหม ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ต่อไปสู่หน้าจอ หน้าจอตัวนี้นะครับ แล้วก็ มันจะเชื่อมกันปุ๊บนะ แล้วก็ วางทับลงไป สมมตินี่ สมมติเป็นสายแพรใช่ไหม สายแพรปุ๊บต่อเข้านี่ปั๊บนะ นี่สมมติต่อเข้านี่นะ ต่อเข้านี่เสร็จปุ๊บ แล้วก็กดลงไปอย่างนี้ฟึบใช่ไหมอ่า คราวเนี้ย คือมันเกยนะครับ มันเกยกัน ผม คนมือสั่นห้ามทำอะไรงานละเมียดละเมียดแบบนี้ จริงๆ <laughs> ไม่ควรทำจริงๆนะครับผม อ่า เสร็จแล้ว ถ้าสมมุติว่ามันหลุดนะครับ มันเกยแล้วผมก็ ช็อตแรกนะคือมันเกยนะครับมันเกย และ สมมติผมวางเพจไปอ่ะแนวง่ายๆก่อนสั่นละเริ่มสั่นละมือ วางเพจไปก่อนปึ๊บนะครับ อ้าวลงสิเฮีย ติดอะไรอีกเนี่ย อ่ะเอาแบบง่ายๆไปก่อนนะครับ อ่าถ้าเวลาปิดกลับลงไปเนี่ยครับ มันไม่ดังแก๊ก แบบนี้นะมันไม่ดังแก๊กแบบนี้นะ แบบนี้คือต้องปิดให้มันลงให้มันลงง่ายที่สุด อย่าฝืน ผมพลาดตรงที่ผมไปฝืนนะครับไปฝืน ไม่ลงกรึบมันลงแต่มันไม่ดังกรึบ นั่นแหละเรียบร้อยครับ งานสบายงานเสียตังมาแล้วฮะ เสียตังมา งานเสียตังมาฮะ ผลปรากฏว่าครับมันมันมันไปลังกันจนทำให้แผ่นเพจตัวนี้ ไปกดทับกับหน้าจอนะครับ ทำให้ตรงนี้แตก ทำให้ตรงนี้แตกนะครับทำให้ตรงนี้แตกเสร็จแล้วปุ๊บก็เรียบร้อย นะครับยังไงฝากกันไว้นะครับ ถ้า พลาด ทำเพจทำไอ้นี่มันหลุดออกมาจริงๆนะครับให้คุณระวังมากที่สุดนะครับและตรงนี้ที่ผมพลาดอันที่สองนะครับก็คือตัวนี้ที่ผมคิดว่าพลาดอันที่สองนะ ถ้าสังเกตได้ว่า ไอ้เจ้าตัวปุ่มเนี่ยนะครับมันจะมีเป็นเป็นเส้นเห็นไหมแล้วมันก็จะมีเว้าให้เอาตัวเส้นเอาตัวที่เว้าอ่ะขึ้นบนนะครับเอาอย่างเงี้ยสมมติที่เป็นเป็นที่ที่วางใช่ไหม สมมติเป็นแนวนี้นะอ่ะแนวนี้นะนี่นะแนวนี้ปึ๊บ ให้คุณนะ ใส่แบบนี้นะใส่แบบนี้นะไม่ใช่ใส่แบบนี้นะ แบบนี้ผิดนะครับ หลังเพจนะแบบนี้หลังเพจนะต้องเป็นแบบนี้นะเชื่อผมถ้าหลุดมานะครับค่อยๆนะครับ ไม่งั้นงานเสียตังค์มาแน่นอนนะฮะอ่าคุณก็ใส่เข้าไปนะครับ อย่าลังมันนะฮะอย่าไป ขืนมัน อย่าไปขัดขืนมันนะครับ ค่อยๆใส่นะฮะ ส่วนผมนั้น ส่วนผมนั้นจบไปแล้วนะครับ และผมก็จะ รู้แล้วแล้วก็มาบอกเพื่อนๆนะครับอ่า แบบนี้นะ อ่าเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ค่อยๆใส่เข้าไปว่ากันไปนะครับฮาละแล้วก็ปิดเก็บเข้าไป ตลก นะมันต้องดังแบบนี้นะ นะ ส่วนตรงนี้ก็ไม่ไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะ ต้องให้มันพอดีแบบนี้นะครับ แล้วปุ่มก็จะกด นะ ตอนนั้นที่ผมฝืนเนี่ย ปุ่มก็กดไม่ได้นะ นี่กดได้นะครับ จบไปแล้วครับ คลิปนี้มาเล่าประสบการณ์ความเปิ่นให้ฟังนะครับ การความสงสัยที่ไม่มีสิ้นสุดของมนุษย์ทำให้เสียตังค์แต่มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วเราก็เข้าใจมันนะครับ มากขึ้นด้วยนะครับ ได้เล่นได้ลองได้ลงซอฟต์แวร์ได้อะไรก่อนที่จะซนนะครับ และผมก็ คิดว่า Ledger ผมจะไม่ได้ใช้ ผมจะใช้ตัว Trezor ในการทำงานครับส่วนส่วน Ledger เนี่ยก็ถ้ามีโอกาส หรืออะไรยังไงก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ส่วนในส่วนของความเชื่อมั่นของผมผมผมมองว่าเจ้าตัว Trezor สำหรับผมสำหรับผมนะครับ เจ้าตัว Trezor ผมจะใช้ตัว Trezor มากกว่า Ledger ครับ แต่ถ้าสมมติว่าความในอนาคตข้างหน้าอะไรยังไงก็ว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ วันนี้ คลิปนี้ ผมใช้ Trezor นะครับ เอาละก็ เรียบร้อยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ มาอย่างยาวนานนะครับ ไปละ ขอบคุณครับ